อ่ะพี่น้องครับมานี่ กินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ อื้อหือ แซ่บอีหลี สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ดีสุทธินันท์นะครับนำสินค้าใหม่ๆนะครับ มารีวิวให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับมื้อนี้อยู่เฮือนคือเก่าครับ ฝนตกลิ้นใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องก็เลยหิวข้าว เอ้ามานี่ หิวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเปิดไฟซะก่อน <laughs> ครับ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ วัตถุดิบ มื้อนี้ผมสิบ่ทันเฮ็ดข้าวปุ้นซาวครับ ผมสิเฮ็ด ก๊วยจั๊บแซบสะเดิดซะก่อน เตรียม ไข่ไก่ หมู หอมผักชีผักบุ้งนี่มันน้อยโพดพี่น้อง <laughs> ผมไปได้มาอยู่สวนครับ ผมก็สิใส่หมูกับใส่ไข่ไก่ ไข่ก็ไข่ไก่เจ้าของเลี้ยงนี่แหละครับ ผักบุ้งก็ปลูกเอง หมูก็ได้มาจาก พุ่นละแมคโครครับ เอาผมใส่น้ำก่อนครับมันร้อนแล้ว ฉีกซอง ข้างในก็จะมีซองอีกนะครับ กันชื้น มีอะไรบ้าง มีพริกป่น อันนี้ก็จะเป็นผง ผงนัว เออ เอิ้นผงนัวเนาะ <laughs> นะครับ หอมเจียวกระเทียมเจียว นะครับ โอ้ ครบสูตรเลยตัวนี้ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ ใส่หมูลงไปเลยนะครับ อันนี้หมู หมูบด หมูบดนะครับ หมูบดครับ ใส่ลงไป มาเด้อ ผู้ใดสิกินน้ำ ครับ มาพี่ละมุกดาหาร ถ้ามาไม่ถึงก็ อย่าลืมนะครับ <laughs> สามหาสามหอลอยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเทลงไปใส่เสียนครับ ผู้ได้หลายเด้อ อิ่มหนึ่งผุนเด้อนี่ คันผู้ลงคนกินบ่เบิดผุนเด้ครับนี่ ใส่เส้นลงไปแล้วผมก็จะตีไข่ใส่ไปเลย ว้าว นี่ครับ ไข่ ไข่ขาวนี่เป็นด่านเลยพี่น้อง ขอรีวิวไข่เจ้าของน้ำหน่อยเด้อ นะครับ ไข่ขาวจะเกาะตัวกันแน่นนะครับ ไข่ไก่เลี้ยงอินทรีย์ นะ ไข่แดงก็จะเหลืองแดงงามนะครับ ทั้งเหลืองทั้งแดงครับ <laughs> เอาหลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่ โอ้ ได้ผักบุ้งมาหยิบหนึ่งครับ ไปมีผักตามใจชอบเด้อครับเด้อ ใส่ลงไปครับ มักผักแบบไหนก็ใส่ลงไป เราจะใส่ผงปรุงรส เออ ไผมักนัวบ่นัวจังไดก็ว่ากันไป เติมได้ครับพี่น้อง น้ำปูน้ำปลา รสดงรสดี บ่ห้ามครับ ได้เบิด อุ้ย หอมหอมหอม หอมคัก หอมคัก ปกติแล้วมันต้องมีอันนั้นครับพี่น้อง มันต้องมีกะหล่ำ เออ มันต้องมีกะหล่ำใส่น้ำมันยังแซ่บ น้ำผมหน่อยโพดบ่เนาะ ใส่น้ำอีกก็นะ เพื่อได้สดแซ่บๆครับ เติมน้ำนิดหนึ่งโอเค ถ้าใส่น้ำหลายบ่นัวก็ปรุงใหม่ครับ สบายสบายเฮ็ดกินง่ายๆเฮา คิดนำตลอด คิดฮอดเจ้าจนฝันเห็น ฮักไผ บ่เป็น จึงห่างเว้นมานานเท่าใด สร้างตัวช่วยกัน รอวันที่สัญญาไว้ สิพาหัวใจ กลับไป หาคน คิดฮอด โอเค จวดครับ ปิดไฟแล้วครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยครับบาดนี้ตักใส่ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ปาดได้บักหลายครับพี่น้อง เอาขออยากเทเด้อบัดนี้เด้อ มันก็ง่ายครับ นี่ คักบ่บาด ต้นหอมโรยลงไป หอมเจียวกระเทียมเจียวใส่ลงไป นะครับ เนี่ย น่าน่ากินมากเลยน่ากินมากเลยเอามาเผ็ดก็ใส่ลงไปครับแต่ว่าผมใส่นิดนึงครับเพราะมัน ดูสวยงาม อุ้ยสวยงาม เอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเด้เนาะก็ต้องสวยงามจักหน่อย อุ้ยติดหม้อครับเสียดายเด้ อือหือ ป๊าดพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ แม่นโม้เล่นเด้อครับแซ่บอีหลี อือหือ โอเคครับนี่คือ เสร็จ พิธี นะครับในเรื่องของการ ทำจับ แซบสะเดิดเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องครับมานี่ กินให้เบิ่งเด้อมานี่เด้อ มาผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกล กินเที่ยงครับผม อื้อหือ แซ่บอีหลี ป๊าดเอาข้อเป็นประกันครับค่ะว่ามันบ่แซ่บผมบ่ได้ย่องเด้อครับเด้อ อื้อหือ ที่จริงแล้วต้องใส่น้ำอีกเด้อครับถ้าผู้ใดมักนัวนี่ใส่ส่ำผมพอดีครับ ผง ผงปรุงรสนี่นัวแห้งแซ่บแห้ง หนีเด้อบ่ได้รับเชิญ แมงวัน ต้นน้ำจังไดครับ เดี๋ยว เมื่อหน้าผมสิมารีวิวข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นซาวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ดีสุทธินันท์ Channel นะครับ ก็จะมีรีวิวในเรื่องของการเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ทั้งสุกี้แน่ แล้วก็ทั้งข้าวปุ้นซาว นะมื้อนี้เฮ็ดจับแซบสะเดิดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ ขอบคุณทาง เอฟ ซี นะครับ ทางแฟนคลับ ทางพี่น้องสุขุสุคนทางไกลทางไกลครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับที่เข้ามานะสั่งออเดอร์นำนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อมั่งมีสีสุขร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ อยู่ทางเมืองนอกนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้รับออเดอร์มา สองพัน บาทจาก ทางคุณแม่โพดี เป็นผู้สนับสนุนทาง วงหมอลำเงินแสนแฟนอีสานพร้อม สนับสนุนศิลปินหลายๆคน ขอให้คุณแม่มีความสุข แล้วก็ทุกๆคนนำเด้อครับเด้อ มีความสุขหลายๆ อยู่เย็นเป็นสุขห่างไกลจากโควิด โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ เอาละครับ ดีสุทธินันท์ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวสิกิน ก๋วยจั๊บซะก่อน เดี๋ยวมันสิเศร้า ห่อนก่อนนะครับ มีความสุขหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ